สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ญาญ่า อุรัสยา ฉลองวัย สามสิบ ปี ควงณเดชน์ ลุยเค้ก พร้อมเพื่อนยกแก๊ง ครบ สามสิบ ปีบริสุทธิ์ ญาญ่า อุรัสยากับความสำเร็จยิ่งกว่าเดิม ท่ามกลางเพื่อนๆที่รักกันและคนรักอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ ที่มาโชว์ความหวานแบบสุดๆ ญาญ่า อุรัสยานับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวย มากความสามารถทั้งการแสดงร้องเพลงเต้น และยังพ่วงตำแหน่ง Friend of Louis Vuitton แบรนด์แฟชั่นสัญชาติฝรั่งเศส และเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาได้บินลัดฟ้าไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีค และล่าสุดฉลองอีกหนึ่งความสำเร็จพร้อมอายุที่เพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งปี ครบรอบ สามสิบ ปีบริบูรณ์ สุขสันต์วันเกิดครบรอบ สามสิบ ปีของนักแสดงญาญ่า อุรัสยา พร้อมเหล่าพ้องเพื่อน ทั้งร่วมวงการและนอกวงการที่ต่างจับมือมาร่วมเซอร์ไพรส์พร้อมขนมเค้กก้อนโต ท่ามกลางรอยยิ้ม แม้จะปาดหน้าเค้กใส่กันแบบสนุกสนานจนเลอะเทอะ แต่เห็นได้ว่าเต็มไปด้วยความสุขจริง โดยสาวเจ้าของวันเกิดได้โพสต์รูปภาพความประทับใจ พร้อมระบุข้อความว่า รู้สึกปลาบปลื้มหัวใจมาก ฉัน พวกเธอ ทุกคนเลย อีกหนึ่งโมเมนต์ความประทับใจปรากฏรูปภาพที่ญาญ่า อุรัสยาและหวานใจคนสนิทที่ไม่ว่าจะงานไหนต้องอยู่เคียงข้างกันตลอดสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ที่เรียกได้ว่าเค้กที่ว่าหวานแล้ว ความน่ารักของทั้งคู่แทบจะมีน้ำตาลล้นทะลุจอ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ